ทำความสะอาดบริเวณรอบๆคอกหมูจ้าเพื่อนๆจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีทุกคนเด้อจ้าที่เข้ามารับชมเบิ่งคลิปนำป้าแอ๋วคนเลี้ยงหมูจ้า ช่วงนี้เนาะเข้าฤดูฝนแล้วจ้า ต้องมาทำความสะอาดบริเวณคอกหมูนี่ให้สะอาดเนาะจ้า บ่ให้มีพวกเศษกองไม้นี่เห็นบ่ลุงเลาดันไปเทิงๆพู้นจ้าเพื่อนๆจ้าพี่น้องจ้าแต่ก่อนนี่ยามแล้งนั่นจะเป็นกองไม้เนาะจ้าเศษพวกไม้วัสดุนี่ล่ะเพิ่นเอามาซ่อมแซมคอกหมูนี่ล่ะก็เป็นพวกใบยางแห้งเนาะจ้ะกองทับถมกันอยู่ ช่วงนี้ต้องทำความสะอาดเนาะเพราะว่าเข้าหน้าฝนแล้วเพื่อป้องกันพวกสัตว์มีพิษนี่ล่ะจ้ะมาซุกซ่อนอยู่ในบริเวณที่เป็นกองไม้เศษใบยางแห้งนี่ล่ะ ป้องกันอันตรายหมูของเรานั่นนะจ้ะป้องกันไว้ เพราะว่าถ้าพวกขี้เข็บแมงงอดนี่เนาะ กลางคืนนั่นเข้าไปกัดหมูเรานั่นก็จะเป็นอันตรายได้เนาะถ้าเป็นลูกหมูน้อยเด้อจ้ะเพื่อนๆจ๋ารุ่นกินนมแม่นี่หรือว่ารุ่นหย่านมนี่บ่ทันได้ใหญ่แรงนี่ถ้าถูกพวกขี้เข็บตอดนี่คือตายนะจ๊ะคือตายคือเกิดการสูญเสียโลดนะ แต่ว่าถ้าเป็นหมูใหญ่รุ่นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่เขาก็จะมีอาการเจ็บอาการชาโดยมีอาการนอนซึมเนาะบ่อยากลุกเพราะว่ามีอาการเจ็บปวดบริเวณที่ถูกกัดถูกตอดนั่นล่ะเราก็สังเกตเอาถ้าเป็นหมูใหญ่หั้นนะแต่ว่าถ้าหมูน้อยนี่ สูญเสียแน่นอน จั่งว่าช่วงหน้าฝนนี่ ต้องทำความสะอาดบริเวณรอบๆคอกหมูนี่ให้สะอาดเตียนโล่งเด้เนาะจ้ะบ่ให้รกหั้นนะถ้าเป็นแบบว่ามีป่าหญ้าหรือว่าเป็นมีหญ้ารกๆจั่งซี้ก็ต้องถางออกเนาะจ้ะให้มันเป็นแปลนเพื่อว่า ป้องกันนี่ล่ะพวกสัตว์มีพิษงูตะขาบ แมงป่องเนาะจ้ะ นี่ล่ะอันตรายแรงกับการเลี้ยงหมูเนาะจ้ะ เพราะว่ามี FC มือใหม่เนาะโทรมาหาป้าแอ๋วอยู่ว่าป้า หมูลูกหมูหนูจักเป็นหยังดอกว่าซั้น ตอนแลงก็กินอาหารดีๆอยู่อ้วนท้วนสมบูรณ์เดะบ่ได้ป่วยหยังเดะก็คือจั่งซื่นแล่นเล่นอยู่นำหมู่อยู่ตื่นเช้ามาแล้วเห็นนอนแข็งตายอยู่ว่าซั้น โทรมาหาป้าป้าก็ว่าโอ๊ยก็สันนิษฐานแต่ว่าเป็นพวกสัตว์มีพิษนี่ล่ะกัดต่อยเพราะว่าถ้าบ่มีอาการซึมก่อนเนาะถ้าปกติลูกหมูป่วยเขาก็จะมีอาการซึมอยู่หั้นล่ะอันนี้คือปกติดีแล้วมาตายจั่งซี้ ก็คิดว่าเกิดจากพวกสัตว์มีพิษนี่ล่ะกัดต่อยเนาะ เนี่ยบริเวณในข้างหลังคอกหมูนี่ก็ลุงเลาก็มาดัน ให้สะอาดเตียนโล่งคือกัน เดี๋ยวป้าแอ๋วจะต้องไปเอาไม้กวาดมากวาดพวกใบยางอยู่ริมๆคอกหมูออกเนาะจ้ะ ต้องดูแลดีๆ ป้องกันบ่ให้เกิดการสูญเสีย เนี่ยถ้าเป็นลูกหมูน้อยรุ่นเห็นในคลิปนี่ถ้าถืกขี้เข็บแมงงอดตอดนี่คือตายโลดนะ เพราะเขาจะทนความเจ็บปวดบ่ได้ สูญเสียทันทีเนาะจ้ะ ต้องระวังพวกนี้ แต่ว่าการเลี้ยงไก่บ้านควบคู่ไปกับการเลี้ยงหมูก็ดีอยู่ เป็นการป้องกันอีกทางหนึ่งเนาะจ้ะ ก็บ่รู้ว่าเพิ่นแพ้กันแบบใด ถ้ามีไก่มานอนอยู่คอกหมูนี่จะบ่ค่อยมีขี้เข็บแมงงอดอยู่ในคอกหมูเด้จ้ะ มดก็บ่ค่อยมีเด้เพื่อนๆ ถ้าเลี้ยงไก่บ้านให้นอนกับหมูนั่นนะ ดีอยู่เด้ คือป้าแอ๋วเลี้ยงนี่ป้าแอ๋วก็ว่าซอยกำจัดพวกแมลงพวกนี้ได้อีกทางหนึ่งเนาะจ้ะ ต้องทำความสะอาดให้โล่งเลยเนาะ